สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จักเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Don't Mess with Cthulhu
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งเกมแนวบัฟเกมแนวโกหก เจรจาเผยข้อมูลตัด choice นะครับโอ้โหรู้สึกว่ามีได้หลายอารมณ์มากเลยนะครับกับเกมนี้นั่นเองนะครับ โดยที่จะมีคนผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะจะเป็น investigator นะครับหรือนักสืบนั่นเอง เป็นนักสืบในโลกของ Lovecraft ที่เราจะต้องพยายามที่จะต้องหา Elder Sign ครับเพื่อยับยั้งการฟื้นคืนขึ้นมาของคาทูลูนั่นเอง และอีกคนบางกลุ่มครับ คนบางคนครับจะได้รับบทเป็น cultist นะครับผมที่จะต้องพยายามปลุกคาทูลูออกมาสู่โลกใบนี้ออกมายึดโลกให้ได้นะครับผมแล้วก็ใครที่ทำภารกิจเขาได้ก่อนคนนั้นชนะ โดยที่จะไม่มีใครรู้ครับว่าใครทีมใครตามสไตล์ของเกมบัฟนั่นแหละครับสถานที่อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านคูณคูณนั่นเองนะครับของคุณเผ่านั่นเองใครที่ล่าสุดก็เพิ่งมีคลิป how to play มานะครับผมเดี๋ยวคุณเผาเนี่ยจะ port ช่องเขาเนี่ยมาอยู่ร่วมกับผมเลยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรหรอกคอนเทนต์มากมายหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนผมเนี่ยก็ยังทำคลิปรีวิวต่อไปอยู่เสมอๆเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ยังไงได้
โอเคนะครับนี่ก็คือ setup ของเกมนะครับผมเดี๋ยวเริ่มมาเนี่ยเราจะแจก role ให้คนละอันนะครับก็คืออันนี้นั่นเองนี่เล่นแบบ หก คนนะครับเดี๋ยวการนี้ช่างมันนะครับที่ผมวางไว้นะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะอย่างที่บอกจะมีบางคนเป็น cultist นะครับจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ซึ่งผมเนี่ยได้เล่น cultist เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีบางคนเป็น investigator นะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับก็คือทีมคนดีทีมคนเลวนั่นเองอ่าอันเนี้ยเวลาได้ไปอย่าให้คนอื่นเห็นนะเราได้ไปเราก็คว่ำไว้ข้างหน้าเราเรารู้คนเดียวว่าเราเป็นทีมไหนนะครับเกมนี้ไม่มีการหลับตาลืมตาเพราะนั้นสามารถเล่นได้เลยนะครับผมโดยที่แต่ละคนครับจะได้การ์ดนี้ไปคนละห้าใบด้วยนะครับมาดูเป้าหมายก่อนโทษทีเป้าหมายของ Investigator คือหา Elder Sign ให้ได้นะครับเปิดอันนี้ให้ครบตามจำนวนผู้เล่นซึ่งถ้าเกิดเราเล่นหกคนเนี่ยผมได้สับอันนี้เข้าไปแล้วหกใบเรียบร้อยจะมีแค่หกใบเท่านั้นแล้วต้องเปิดออกให้หมดให้ได้ส่วนไอหินเนี้ยก็คือเปิดมาไม่มีอะไรไม่มีข้อเสียไม่มีข้อดีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเจอหน้าคาทูลูนะครับเราจะแพ้กันทันทีนะครับหน้าคาทูลูจะเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมสับเข้าไปแล้วก็เลยเออขี้เกียจเลือกมาให้ดูนั่นเองนะครับเราจะได้ดูของตัวเองว่าเรามีอะไรบ้างอ่ะเราก็จะมีโหผมบอดมากเลยนะครับเนี่ยเนี่ยแล้วก็วางเรียงไว้ข้างหน้าเรานะครับเรียงไงก็ได้วางไปเลยนะครับอย่าลืมว่าสับก่อนโทษทีดูเสร็จสับแล้วก็วางเรียงหมายความว่าเราจะรู้ครับว่าในห้าใบเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างแต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับทุกคนเนี่ยก็จะดูแล้วก็วางสับเรียงไว้ข้างหน้าเช่นเดียวกันสมมติอ่ะสมมติคนนี้ผมเล่นไปสองคนแล้วกันนี่ดูโหเขามี Elder Sign ทั้งสองอันนะครับผมเขาก็จะวางไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตามนี้นะครับ ซึ่งเขาเป็นคนดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากผู้เล่นคนแรกคือผมนั่นเองนะครับ ก็จะผัดกันเปิดการ์ดนะครับ เราจะเปิดของใครก็ได้นะครับ โดยที่ทุกคนสามารถบอกได้ว่าเขามีอะไรบ้าง หรือบอกได้ว่าเขาเป็นคนดีหรือคนเลวยังไง แต่ว่าเขาห้ามอ่าเขาเรียกเขาห้ามเปิดให้คนอื่นเห็น อย่างเช่นจะบอกอ่าอย่างเช่นเนี้ยผมเนี่ยเป็นคนเลวใช่ไหมแต่ว่าผมอ่ะไม่มี Elder Sign ในนี้เลยนะครับ แต่ผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยมาเปิดของผมเพื่อที่จะถ่วงเวลาให้เขาได้ Elder Sign ได้ช้าที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวตอนถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนเหลือการ์ดไอ้นี้แค่คนละใบนะครับ คนร้ายก็ชนะเช่นเดียวกัน คนร้ายชนะได้สองแบบ คือทุกคนเหลือการ์ดคนละใบหรือเปิดเจอคาทูลูนั่นเองนะครับ ผมเริ่มก่อนไอ้คนนี้บอกเอ้ยกูมี Elder Sign สองอันนะมาเปิดกูสินะครับผมอ่าผมก็เฮ้ยเนียนเป็นคนดีก่อนโอเคเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดอ่ะผมขอเปิดใบนี้ เปิดมาป้าง Elder Sign อ่ะแล้วเวลาเราเปิดที่ใครครับ อันนี้ก็จะวางไว้ที่เขานะครับ เขาก็จะเป็นคนเล่นคนต่อไปว่าเขาจะไปเลือกเปิดคนไหนนะครับ คนนี้บอกเฮ้ยอย่าเปิดกูกูไม่มีเลยอะไรเงี้ยสมมตินะ สมมติเดี๋ยวผมดูให้อ่าสมมติเขามีหนึ่งอัน แต่ว่าเขาอาจจะเป็นตัวร้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขาบอกเฮ้ยเราไม่มีเลยอะไรประมาณนี้ หรือคนนี้ก็เฮ้ยเราไม่มีส่วนผมเนี่ยผมไม่มีแต่ผมเป็นตัวร้ายไงผมอยากอยากถ่วงเวลาให้เขามาเปิดของผมจะได้ไม่เจอนี้บ่อยๆบอกเฮ้ยเนี่ยมีสองอันเหมือนกันมาผัดกันเปิดอะไรเงี้ยนะครับบางคนบอกเฮ้ยมึงมีสองอันได้ไงกูก็มีอะไรเงี้ยเราก็จะเกิดการเถียงกันเฮ้ยมึงโม้แล้วอะไรเงี้ยนะครับอ่ะสมมติคนนี้เขาเชื่อใจผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดเขามาเปิดป้างอ่ะไม่มีผมก็จะได้เอานี้ไปเปิดต่อนะครับคนนี้บอกเฮ้ยกูยังเหลืออีกอันนึงนะบอกอันนี้ก็บอกเฮ้ยกูมีขอไปที่คนอื่นก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมรู้แหละว่าเขาไม่โกหกหรอกอ่ะบอกอันนี้ปึ้งบอกเฮ้ยกูยังมีกูไม่มีเนี่ยยังไม่เจอเลยนี่มีต้องสองอันเมื่อกี้ยังไม่ได้ออกเลยอันนี้มันเหลืออันเดียวแล้วอันนี้เหลือสองอันซึ่งเปอร์เซ็นต์ครึ่งครึ่งนะครับเขาก็เชื่อใจผมเขาเลยมาเปิดผมปึ้งก็ยังไม่เจอเอ้ยเนี่ยอีกสองใบแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเปิดเนี่ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งครับอ่าเปิดป้างป้างอ่าเนี่ยเจอ Elder Sign สองอันแล้วจนกระทั่งครับการ์ดที่เปิดออกมาเนี่ยครบตามจำนวนผู้เล่นอ่าตอนนี้เราเล่นหกคนใช่ไหมเนี่ยเราเปิดมาหกใบแล้วครับให้เราแยก Elder Sign อ่าไว้ข้างๆไว้ก่อนให้รู้ว่าเฮ้ยเราได้อันนี้แล้วสองอันนะอันนี้ก็เอาออกไปนะครับ เพราะเป็นหินธรรมดาไม่มีอะไรเลย แล้วเราจะเอาการ์ดของทุกคนครับเอาเข้ามาสับใหม่ โช อ่าพอสับเสร็จก็จะแจกครับให้คนละสี่ใบเพราะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมันจะเหลือเป็นสี่ใบเท่าๆกัน อ่าแล้วก็จะเล่นรอบที่สองอ่าเราจะเล่นกันทั้งหมดไปเนี่ยเราจะเล่นเป็นรอบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับอ่าเหมือนเดิมครับเราก็จะมาดูของเราคนเดียวเท่านั้นปุ๊บ เออเฮ้ยโบอีกแล้วอ่ะแต่เดี๋ยวผมก็จะหลอกคนให้มาพยายามเลือกของผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ผมมีอันนึงก็พอแล้วนะครับจะได้ไม่โป๊ะแตกมากเท่าไหร่นะครับสมมตินี้อยู่ที่คนนี้แล้วกันนะครับอ่าไอคนนี้ครับเป็นคนดีเขาดูแล้วก็ เฮ้ยมีหนึ่งอันเนี่ยเขาก็จะพยายามล่อให้คนเนี่ยมาเลือกของเขานะครับผมหรือแล้วก็จะมีสมมติสมมติว่าอ่า ขอดูก่อน อ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้คือคาทูลูนะครับอยู่ที่เขาเขาเป็นคนอะไรเขาเป็นคนดีนะครับเขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่ามาเปิดกูเลยกูโบไม่มีอะไรหรอกนะครับผมเออเปิดเสียเวลาอันนี้อันนี้เขาเป็นคนดีไงเขาเลยบอกงั้นแต่แล้วทำไมเขาถึงไม่บอกว่าเฮ้ยเขามีคาทูลูอย่ามาเปิดเลยมันเสี่ยงเพราะว่าถ้าเปิดเจอคาทูลูเนี่ยคนร้ายชนะเลยนะครับทำไมเขาถึงไม่บอกงั้นเพราะว่าถ้าเขาบอกงั้นครับอย่างที่รู้กันมันมีบางคนเป็นคนร้ายถ้าเกิดว่าเขาได้ไฟฉายไปเขาก็พยายามเล็งคนนี้เพื่อเปิดให้เจอคาทูลูให้ได้นะครับเพื่อเขาจะชนะเพราะนั้นการที่มีคาทูลูอยู่กับตัวต้องพยายามอย่าเผยด้วยนะครับหรือจะเผย หรือจะเหมือนหรือแบบเราสับเผยก็ได้เผยแบบโกหกอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้คนมาเปิดเราอะไรเงี้ยอย่างเช่นถ้าเกิดผมเป็นคนร้ายใช่ไหมแล้วผมเนี่ยมี Elder Sign อยู่เยอะๆผมก็บอกเฮ้ยอย่ามาเปิดกูกูเสี่ยงนะอ่ากูเสี่ยงกูมีตัวเขียวอยู่มีคาทูลูอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นเกมแนวที่แบบให้ข้อมูลกันแต่ละคนจะพยายามให้ข้อมูลแล้วก็คนที่มีไฟฉายก็ตัดสินใจว่าจะไปคุยข้อมูลจากใครจะไปหา Elder Sign จากใครนะครับผมโดยที่การให้ข้อมูลเนี่ยจะโกหกหรือจะพูดจริงก็ได้หรือจะใช้เทคนิคการให้ข้อมูลยังไงก็ได้นะครับเพื่อที่ทำให้เราชนะนั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็คือเกมนี้เหมือนเดิมครับมันก็จะเปิดไปสมมติมาเปิดปึ้งอ่ะผมบอกผมมีคนก็เลยมาเปิดผมอ่ะผมบอกว่าเฮ้ยมาเปิดคืนเปิดคืนเปิดไปเปิดกลับไม่โกงเอ้ยได้แล้วอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ไปเปิดคนนี้ป้างเปิดคนนี้ป้างเปิดกลับคนนี้ป้างเปิดคนนี้อีกป้างนะครับได้แล้วสองอันนะครับเนี่ยเมื่อครบหกใบครับเหมือนเดิมครับแยก Elder Sign ไว้ให้รู้ว่าเฮ้ยเราได้ทั้งหมดแล้วสี่อันนะอ่านี้ทิ้งไปแล้วเราก็จะเนี้ยมาสับใหม่นะครับแล้วก็แจกคนละสามใบนั่นเองเนี่ยมันจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่มีใครชนะนะเพราะว่ายังเปิดไม่เจอคาทูลูแล้วก็ Elder Sign ยังไม่ครบ Elder Sign มีสี่เราต้องหาให้ได้หกนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหลือคนละสามใบ อ่าผมก็จะมาดูเฮ้ยเชอะอ่าเรามี Elder Sign นะแต่เราจะบอกว่าไม่มี <laughs> เราจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเปิดกูเลยกูเสี่ยงนะครับเพื่อทำให้รอบนี้เขายังไม่ได้ Elder Sign เพิ่มจากผมนั่นเองเพราะว่าผมเป็นคนร้ายไงนะครับผมเนี่ยเราจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า Elder Sign จะเปิดครบหมดหรือจนกว่าจะมีใครเปิดอ่าจนกว่าคาทูลูจะเปิดออกมาแล้วคนร้ายชนะนะครับหรือจนกว่าทุกคนจะเหลือใบเดียวคนร้ายก็ชนะเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ก็คือ Don't Mess with Cthulhu นะครับความจริงอ่ะมันจะมีมี variant นิดหนึ่งด้วยนะครับที่ให้มากับตัวเกมแต่บอกไว้เลยว่า แค่นี้ตัวเกมก็ดีมากๆแล้วแค่ core concept ตัวเกมก็สนุกมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่านะครับว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม Don't Mess with Cthulhu นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มาจากค่าย Indie Card Board and Cards นั่นเองนะครับซึ่งค่ายนี้เนี่ยก็เป็นค่ายขึ้นชื่อที่ทำเกมแนวปาร์ตี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Coup Avalon อะไรพวกนี้ครับก็ทำมาจากค่ายนี้ทั้งนั้นนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบมาดูเรื่อง Component ก่อนโทษที Component เนี่ยตัวนี้เป็นตัว Deluxe Edition นะครับก็คือว่าเพิ่มโมดูลเสริมมาด้วยนะครับต่างกับตัวแรกที่ไม่มีนะแล้วก็ไม่แน่ใจอ่าแล้วก็มีโทเค็นนี้มาให้ด้วยซึ่งโทเค็นนี้สำหรับคนที่อยากเล่นหลายๆรอบนะครับเขาบอกว่าโทเค็นนี้ทีมไหนที่แพ้ไปให้เอาโทเค็นนี้ไปนะครับแล้วก็เล่นสักประมาณสามรอบหรือห้ารอบแล้วแต่ชอบเลยแล้วก็ตอนจบเนี่ยก็มาดูว่า ใครมีโทเค็นเนี้ยน้อยที่สุดชนะไป ใครมีเยอะสุดก็แพ้ไป อันนี้เป็นโทเค็นแบบ corrupt token เหมือนเราโดนแบบโดนครอบงำอะไรประมาณนั้นนะครับผม ตัวเกมเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับ เป็นเกมแนว Hidden Identity นะครับ เหมือนอารมณ์ Avalon เลยที่มีคนร้ายน้อยกว่าคนดีนะครับ แต่ Objective ของคนร้ายจะง่ายกว่าคนดีหน่อยนะครับผม แต่ว่า มาดูข้อดีข้อเสียเมื่อเปรียบเทียบกับสองเกมนี้แล้วกัน ผมขอเทียบกับ Avalon เลย เพราะผมรู้สึกว่าเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับ ข้อดีของเกมนี้คือว่าไม่จำเป็นต้องมี moderator ครับ หรือไม่จำเป็นต้องมีใครที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน เพื่อที่จะมา run ให้ทุกคนว่าเฮ้ยทุกคนหลับตา คนร้ายลืมตาเมอร์ลินลืมตา มาดูใครยกนิ้วโป้งอะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งความจริง Avalon เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมี moderator แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีใครสักคนหนึ่งในกลุ่มที่เล่นมาช่ำชองแล้วแล้วสามารถพูดอย่างเงี้ยได้อย่างไม่ติดขัดเนาะแต่เกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นเลยหมายถึงว่าคุณซื้อไปแล้วคุณก็เล่นกับผู้เล่นใหม่ได้ โดยที่คุณก็เล่นครั้งแรกก็ได้ เพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่ต้องให้หลับตาลืมตานะครับ เริ่มมาเราสามารถเล่นได้เลยก็ ก็ดีนะครับ ก็ทำให้ คนร้ายเนี่ยมันก็ต้องมาคอยดูด้วยว่าเอ้ยใครเป็นคนร้ายกับเราบ้างวะอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันเจ๋งมากๆนะบางทีมันมีอะไรให้เซอร์ไพรส์มากๆเลยแบบเราคิดว่าเป็นคนดีสุดท้ายเป็นคนร้าย แล้วก็มาช่วยเราตอนจบอะไรโอ้โหแบบเกมมันมันมันเจ๋งอย่างนี้นี่แหละนะครับสำหรับวันนี้อ่าแต่ว่าข้อเสียของเกมนี้ถ้าเทียบกับ Avalon นะครับ Avalon เนี่ยระบบมันตายตัวมากนะครับระบบตายตัวหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวเกมเนี่ยอ่ามันมี mechanic ที่ทำให้ผู้เล่นต้องเจรจานั่นก็คือตั้งแต่การเลือกทีมและตั้งแต่การโหวตว่าเห็นด้วยกับทีมนี้ไหมนะครับตั้งแต่การมีเมอร์ลินที่ต้องคอยคอยยุยงคอยบอกว่าเฮ้ยใครเป็นคนร้ายใครเป็นคนดีให้ก่อนอันนี้ใครทำอะไรเจ๊งแล้วก็ตอนนี้เป็นอะไรเนี่ยครับแต่เกมนี้เนี่ยหากคุณเล่นอ่าเกมนี้มันไม่มีระบบที่ drive ผู้เล่นให้พยายามเจรจา คือมันสามารถเล่นเงียบๆก็ได้ ถ้าเล่นเงียบเกมจะเป็นยังไง ก็แค่เอาไฟฉายไปวางเปิดไฟฉายไปวางเปิดไฟฉายไปวางเปิดแค่นี้ซึ่งมันจะกลายเป็นเกมดวงขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม เพราะนั้นเกมนี้เนี่ยคุณอาจจะเล่นและผิดหวังเลยก็ได้ หรือคุณอาจจะเล่นและมันกับมันมากๆเลยก็ได้ เพราะว่าเกมนี้ครับมันจะสนุกก็ต่อเมื่อคุณเจรจา คุณพยายามหา information คุณพยายามเผย information เพื่อยุยงให้คนอื่นๆเนี่ยทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นใคร ตรงนี้มันเจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องคอยมา figure out อีกที ไม่ใช่ไม่ใช่แค่หลับตาลืมตาแล้วก็รู้ว่าใครเป็นใคร แต่เราต้องมาดูการกระทำของเขาดีๆ ดูการให้ข้อมูลดูอะไรหลายอย่าง แล้วก็มาตัดสินใจทีว่าเขาอ่ะเป็นคนดีหรือไม่นะครับผม ซึ่งผมชอบตรงนี้มากๆเลย ผมเกลียดเกมที่มัน มันเขาเรียกอะไร มันมันเถียงกันแบบแบบไม่มีอะไรแบบไม่ได้วิเคราะห์นะครับ มันมันก็มีวิเคราะห์บ้างแหละ แต่ว่าถ้าเทียบ Avalon Avalon ก็มีวิเคราะห์แหละนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี คือปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเลย แต่เกมนี้เนี่ยมันวิเคราะห์ลึกกว่านั้นนะครับ มันวิเคราะห์ผลจากผลการกระทำซะส่วนใหญ่นะครับ จากการพูดจา จากการที่เขาเปิดการ์ด จากการที่เขาอะไรต่างๆนานานะครับผม แล้วก็ ก็อย่างที่บอกครับ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเกมนี้แล้วกัน ก็คือถ้าคุณไม่เจรจาเกมนี้จะไม่สนุกเลย แต่ถ้าคุณเจรจานะครับ ผมรู้สึกว่าเกมนี้สนุกกว่า Avalon อีกนะครับผมทั้งแล้วก็ mechanic หลายๆอย่างเนี่ยมัน flow Avalon มาก สอนง่ายกว่าเยอะมากนะครับผม น่าจะมีประมาณนี้มั้งคือเกมนี้มันไม่รู้จะ Final Thought อะไรมากมายนะครับก็ก็ตามนี้เลยนะครับเท่าที่เล่นแล้วก็ Player Scaling เนี่ยเท่าที่เล่นคือ สี่ คนก็สนุกแล้วนะครับแปดคนก็โคตรมันนะครับผมแต่ว่ามันจะมีจำนวนคนเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า มันจะมีเรื่อง player scaling ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกไม่เท่ากันนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยอ่าถ้าเล่น สี่ คนเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมี cultist ได้ สอง ตัวนะครับซึ่ง สี่ คนเนี่ยปกติผมเล่นผมจะเอา cultist แค่ตัวเดียวพอเพราะว่าเขาบอกว่าให้สลับ ห้า อันเนี่ยอ่าตัวดีสามตัวร้ายสองแล้วสลับสลับแล้วแจก สี่ คนหมายความว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่คนนั้นไม่ที่จะไม่มีใครได้เลย ถ้าเกิดว่า ไอตัวที่เหลือเนี่ยมันคือคนดีกับแบบว่าจะมีคนร้ายสองคนนั่นเองนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อย balance เกมนี้มีคนร้ายสองคนเนี่ยคนดีชนะยากมากๆนะครับแต่พอเล่นอ่าพอเล่นห้าคนเนี่ยโอเคหน่อยเกมนี้ห้าคนสนุก เพราะว่ามันจะสับคนดีสี่คนร้ายสองครับหมายความว่าสับเป็นหกนะสลับแจกแจกหมายความว่ามันอาจจะมีคนร้ายหนึ่งคนหรืออาจจะมีคนร้ายสองคนก็ได้ทำให้ต่อให้คนรู้แล้วว่าเฮ้ยมีคนร้ายหนึ่งคนเนี่ยคนร้ายคนหนึ่งถ้าเขาเนียนอยู่มันก็จะไม่มีใครสงสัยเลยเพราะทุกคนอาจจะคิดไปได้ว่าเฮ้ยมันเกมนี้มีคนร้ายคนเดียวชัวร์อยู่แล้ว ซึ่งความสนุกมันจะต่างกันมากกับการที่เรารู้ว่าคนร้ายมีอยู่แล้วกี่คนอะ งงไหมงงไหมสมมติถ้าเล่นแปดคนอย่างเงี้ยก็จะสับหกกับสามซึ่งมันจะเป็นเก้าถูกไหมถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารู้ชัวร์ว่าคนร้ายมีสองคนอ่ะมันก็จะบางทีพอเรา figure out ได้แล้วหรือทั้งวง figure out แล้วมันก็จะอุ่นใจแล้วมันก็รู้สึกว่าแทบจะชนะแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้แน่ๆว่าเฮ้ยสรุปคนร้ายมีสองหรือสามคนกันแน่วะมันยังทำให้เราแบบยังต้องแบบ ต้องดิ้นรนมันยังต้องแบบตังหงิดตังหวนใจอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการจำนวนคนมันจะมีผลนิดหน่อยกับตรงนี้นะครับผมก็ลองลองดูว่าเฮ้ย ว่ามีแบบไหนบ้างที่มันจะมีการ์ดเหลือมาสรุปให้เลยถ้าต้องเล่น แปด คน เจ็ด คนและ ห้า คนครับ ถ้า สี่ถึงหก คนมันจะ fix ว่าเป็นเพราะถ้า หก คนจะ fix เป็นคนร้ายสองเลย แต่ถ้าถ้า สี่ คนมันอาจจะมีคนร้ายสองแล้วทำให้เกมที่คนเล่นเป็นคนดียากขึ้นหน่อยแต่เพราะฉะนั้น ก็ไปลองดูนะครับ แต่เท่าที่เล่น สี่ คนแล้วคนร้ายหนึ่งอ่ะสำหรับผมคือสนุกสนุกเลย แต่ตอนที่เล่นแปดคนโอ้โหโคตรมัน มันมากๆ มันจริงๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับความมันในการเล่นเกมบัฟเกมนี้คือแบบเอ้ยไม่เชื่อแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีคนเนียนแบบว่า เราคิดว่ามีคนร้ายสองอยู่แล้วอ่ะ แล้วพอตาสุดท้ายที่มันจะตัดสินแล้วเราเหลือ Elder Sign แค่อันเดียวอะไรเงี้ยสวัสดีครับ แล้วก็คือแบบ แอมเขาก็เนียนอยู่แอมเนียนเป็นคนดีบ้างสุดท้ายแอมก็เผยว่าเอ้ยเนี่ย Elder Sign อยู่กับเขานะอย่ามาเปิดเขาแล้วก็แบบโหแบบ แบบพลิกแบบพลิกมากๆเลยเพราะตอนนั้นหาไม่เจอไม่มีใครบอกเลยว่า Elder Sign อยู่ใครก็เลยก็เลยคิดว่าเฮ้ย Elder Sign น่าจะอยู่คนร้ายเพราะว่าถ้าเป็นคนดีก็ต้องบอกไปแล้วเพราะเหลืออันเดียวถูกไหมทุกคนจะได้ไปลุมเปิดปรากฏว่าไม่มีใครบอกผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนน่าจะอยู่คนร้ายสองคนนี้แหละ ก็เลยพยายามไปเปิดการ์ดคนร้ายสองคนนั้นจนหมดนะครับปรากฏว่ายังไม่เจอเออแล้วและมันเปิดอีกใบเดียวมันจะจบรอบแล้วจบรอบคือมันจะรีการ์ดใหม่แล้วแจกให้เหลือแค่คนละใบพอเหลือคนละใบอย่างที่บอกไปคนร้ายมันจะชนะเลยนะครับแล้วใบนั้นแอมก็เพิ่งไปเฉลยว่าอยู่ที่เขาแล้วเขาเป็นคนร้ายแล้วก็ชนะไปเลยโหแบบพลิกมากพลิกจริงๆนะครับเกมนี้มันมีอะไรพลิกๆให้เห็นในแต่ละรอบและไม่ซ้ำเดิมเลยขึ้นอยู่กับเทคนิคของผู้เล่นเลยนะครับผมมันไม่เหมือน ไม่เหมือน Avalon อ่ะผมรู้สึก Avalon เล่นไปสักประมาณ เจ็ดแปด เกมจะเริ่มเจอ pattern ซ้ำๆแล้วว่าเฮ้ยมันมีจุด peak แบบไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็อธิบายยากฮะก็อยากให้ลองไปหาเล่นกันดูนะครับตามร้านบอร์ดเกมทั่วไปนะครับเพราะนั้นก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ขาปาร์ตี้เนี่ยอยากให้ลองเล่นกันดูนะครับกับ Don't Mess with Cthulhu นะครับ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกม recommend ครับผมสนุกมากๆฮามากๆเจ็บใจมากๆนะครับแล้วก็มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาในการเล่นเลยและย้ำอีกทีว่าทั้งวงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เจรจาและก็พูดเก่งด้วยนะถ้าเล่นแบบไม่พูดเนี่ยเกมจะ drop เลยแม่งจะเป็นอีกเกมหนึ่งไปเลยนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากรายการเพื่อนๆผมด้วยนะครับโดยเฉพาะนี่เลยครับเจ้าของร้านคุณคุณคุณเผ่าทองนั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังมีรายการอื่นๆอีกมากมายว่าจะเป็นรายการข่าวรายการ how to play นะครับและในอนาคตจะมีรายการอะไรโผล่มาอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยเช่นเดียวกันชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เพื่อที่จะได้เอาไปปรับปรุงกันต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม